สวัสดีครับ นี่คือรายการ judgejudd ในเทปที่2นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์ใน Facebook นะฮะแชร์กันใน Twitter หรือว่าจะกดไลค์กันใน YouTube ก็ตามนะครับ judgejudd เทป2กลับมาครับผมพร้อมกับเรื่องราวที่เป็นข่าวร้อนมากแล้วก็เป็นประเด็นที่ทุกคนติดตามกันนั่นคือปัญหาของศปภ.ถูกด่ากันไปทั่วบ้านทั่วเมืองก็ต้องบอกว่าสมน้ำหน้าล่ะครับเพราะว่าศปภ.นั้นทำตัวเองศปภ.เกิดปัญหาขึ้นมากมายชื่อเต็มของศปภ.คือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าปัญหาของศปภ.นั้นจะทำให้อุทกภัยนั้นใหญ่ขึ้นเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับไม่ต้องอารัมภบทให้มันเยินเยอะศปภ.เนี่ยเริ่มต้นมามันมีโครงสร้างที่บิดเบี้ยวมาตั้งนานแล้วศปภ.นะครับแต่งตั้งขึ้นโดยอาศัยอำนาจของนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นมาโดยมีประธานศูนย์นะครับนั่นคือพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นใครพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหลายคนก็งงน้องก็สงสัยแล้วก็บอกไปตั้งแต่จัดเทปแรกแล้วนะครับว่าทำไมไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขึ้นมาเพื่อเป็นประธานในการบริหารงานต่างๆของศปภ.เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากถ้าคุณ search เข้าไปในวิกิพีเดียหรือว่า search เข้าไปทุกที่ไปดูหน้าที่หลักของกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การปกครองควบคุมของกระทรวงมหาดไทยมันเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดนะครับมันเป็นหน่วยงานที่ครอบคลุมที่สุดแล้วท่านถืออำนาจของข้าราชการพลเรือนที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทั้งประเทศแต่ท่านกลับไปเอาพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกมานั่งแก่นั่งหงำอยู่หัวโต๊ะแล้วก็เหมือนกันไม่รู้เป็นอะไรฮะรัฐบาลนี้เวลาแถลงข่าวชอบอ่านจากสคริปต์อ่านไปอ่านมาแล้วก็งงพูดวนไปวนมาจับความไม่ได้นี่ครับนี่คือโครงสร้างที่บิดเบี้ยวของศปภ.ตั้งแต่แรกถามว่าทำไมถึงไม่เอาท่านยงยุทธวิชัยดิษฐมาทำหน้าที่เป็นประธานของศูนย์นี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามีการจัดการกันยังไงถึงกลายเป็นพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกไปได้อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการนั่นคือคุณปลอดประสบสุรัสวดีก็ไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากความเพราะท่านก็ได้ออกมาแถลงการเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาแจ้งเตือนให้ประชาชนอพยพซึ่งการแจ้งเตือนของท่านนั้นก็ทำให้เครดิตทั้งหมด ผลงานทั้งหมดที่ท่านเคยสั่งสมมาในอดีตนั้นได้พังทลายแล้วก็หายไปกับสายน้ำก็ต้องขอแสดงความสมน้ำหน้ากับท่านด้วยนะครับนอกเหนือจากศปภ.แล้วเนี่ยนะครับจะมาพูดถึงปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในอุทกภัยตอนนี้ นอกเหนือจากศปภ.ยังมีศูนย์ต่างๆที่ตั้งขึ้นมากมายก่ายกองโดยหน่วยงานของรัฐบาลแล้วก็กรุงเทพมหานครโดยกทม.หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรประชาชนไม่รู้จะฟังจากใครจะฟังจากศปภ.ศปภ.ก็ห่วยจะฟังจากศูนย์อื่นศูนย์อื่นก็บอกว่าเฮ้ยศูนย์นี้เนี่ยที่เขาแถลงข่าวไปก่อนหน้าเนี่ยข่าวมันเป็นข่าวลือพอศูนย์นี้แถลงการไปปุ๊บอีกศูนย์หนึ่งขึ้นมาแถลงการหรือไม่ก็โพสต์ลงไปใน Facebook หรือว่า Twitter ว่าเฮ้ยไอ้ข่าวที่ศูนย์ที่เขาเพิ่งโพสต์มาเมื่อ5นาทีก่อนมันเป็นข่าวลือเฮ้ยเราก็งงอ่ะเราเป็นประชาชนคนโง่ๆธรรมดาไงเราก็ไม่รู้ว่าเราจะติดตามข่าวสารจากไหนดีวันนี้ผมเองนะครับได้ไล่ list มานะอย่าพึ่งใจเย็นๆเราจะมาพูดกันถึงศปภ.ในช่วงต่อไปแต่ช่วงนี้ผมขอพูดก่อนเถอะเท่าที่ผมเข้าไป search มาเนี่ยนะครับมีหน่วยงานภาครัฐที่ต้องรับผิดชอบกับสถานการณ์น้ำท่วมนี้มากมายขนาดไหนเดี๋ยวจะไล่ list ให้ฟังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หายหัวไปเลยไม่ทราบไปอยู่ไหนเหมือนกันมีทั้งกรมการข้าวกรมชลประทานอันนี้มากรมประมงกรมปศุสัตว์กระทรวงมหาดไทยนี่แหละครับที่ผมบอกไปมีทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลอบตอบตอบจทั่วประเทศรัฐวิสาหกิจที่ท่านดูแลอยู่มีทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงทั้งกรุงเทพมหานครทั้งเมืองพัทยากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีทั้งกรมทรัพยากรน้ำซึ่งในกรมทรัพยากรน้ำนั้นก็มีทั้งสำนักงานบริหารจัดการน้ำศูนย์ป้องกันวิกฤตน้ำกระทรวงสาธารณสุขท่านเยียวยาบ้างหรือเปล่ากรมควบคุมโรคกรมควบคุมขออภัยกรมสุขภาพจิตเอ่ยกรมอนามัยเอ่ยอีกกระทรวงหนึ่งครับนั่นคือกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่ากระทรวง ICT มีเยอะมากหน่วยงานในนี้เนี่ยนี่คือกรมอุตุนิยมวิทยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งดูแลศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติตอนนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติไม่รู้ไปเตือนใครอยู่เตือนคนในครอบครัวหรือว่าเตือนคนในรัฐบาลกันเองหรือเปล่าทำไมถึงไม่ออกมาเตือนประชาชนหรือทำงานร่วมกับศปภ.นอกเหนือจากนั้นกระทรวงกลาโหมอันนี้ผมชื่นชมนะครับเพราะว่ากองทัพทำงานได้ดีมากเดี๋ยวจะมาพูดกันในส่วนต่อไปนอกเหนือจากนั้นยังมีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีทั้งสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนกระทรวงวัฒนธรรมมีกรมศิลปากรกระทรวงการคลังมีธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน่วยงานที่จะฟื้นฟูดูแลอยู่ในมือมีทั้งกรมธนารักษ์มีทั้งหน่วยงานที่จะสามารถพักชำระหนี้ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้หรือว่าจะมีมาตรการต่างๆเพื่อออกมาช่วยในด้านการเงินกระทรวงยุติธรรมเองก็ไม่รู้ว่ามีหน้าที่อะไรแต่หลักๆก็คือส่งเจ้ากระทรวงไปเป็นคนควบคุมศปภ.เนี่ยหน่วยงานเท่าที่ list มานะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้มากอะแต่ถามว่าหน่วยงานเหล่านี้ไปไหนเฮ้ยเราก็งงอ่ะเพราะว่าอะไรเราก็เป็นประชาชนโง่ๆธรรมดาคนนึงเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมไม่มาทำงานกันหรือว่าเขาทำงานแต่ไม่บอกเราท่านจะต้องมีมาตรการในเชิงรุกในการบอกประชาชนว่าขณะนี้ท่านกำลังลงมือทำอะไรอยู่และมันจะสำเร็จเป็นรูปธรรมเมื่อไหร่ คราวนี้เรามาดูกันบ้างครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ เอาก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยจั๊บเอาข้าวของเครื่องใช้ถุงยังชีพไปที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการลงพื้นที่ในครั้งเดียวของประชาชนโง่ๆธรรมดาคนหนึ่งทำให้รู้ว่าในพื้นที่นั้นเขายากลำบากกันขนาดไหนผมงงมากครับเพราะว่าผมไปในพื้นที่ตลอดทั้ง1วันเต็มๆที่ผมลงไปคลุกอยู่กับผู้ประสบอุทกภัยผมไม่เห็นตำรวจเลยแม้แต่คนเดียว ตำรวจที่ผมเห็นคือตำรวจจราจรที่ยืนโง่ๆอยู่กลางสี่แยกแล้วก็เป่านกหวีดโบกไม้โบกมือไปมาแต่คนที่อยู่ในพื้นที่ต้องบอกเลยครับว่าสถานการณ์ในครั้งนี้ถ้าขาดทหารไปประชาชนตายแน่นอนยุทโธปกรณ์พาหนะต่างๆหรือว่ากำลังแรงในการลงมือช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยมาจากหน่วยงานทหารทั้งสิ้นขอบพระคุณกองทัพไทยขอบพระคุณกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ อย่าไปพูดถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับเพราะไม่รู้ว่าท่านมัวแต่งมมัวแต่งำทำอะไรกันอยู่ข้างๆข้างๆพารากอนตรงนั้นน่ะ แล้วก็ล่าสุดก็ได้มีการแต่งตั้งรู้สึกว่าจะแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยินดีด้วยสำหรับท่านเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ที่ตอนนี้ท่านได้เป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเต็มตัวแล้วก็รู้สึกว่าท่านได้เป็นบอร์ดบริหารของการบินไทยด้วยใช่ไหมครับขอให้อิ่มหมีพีมันนะครับและขอให้ท่านนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้ต่อไปจนกว่าน้ำจะลดขอให้บ้านท่านน้ำไม่ท่วมกันละกันเราจะข้ามองค์กรตำรวจไป เรามาดูการแก้ไขกันบ้าง การแก้ไขที่นักวิชาการทั้งหมดเขานำเสนอมาเหมือนจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาศปภ.ไปไม่มีใครใส่ใจทั้งสิ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเองได้ติดตามการให้สัมภาษณ์หรือว่าติดตามการเขียนงานเขียนหรือว่าผลงานของอาจารย์ปราโมทไม้กลัดซึ่งท่านเนี่ยเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทานตอนนี้ท่านเป็นข้าราชการเกษียณไปแล้วผมเองนับถือท่านมาก ท่านเองเนี่ยได้มีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพื้นที่สมัยที่พระองค์ยังทรงมีพลานามัยที่แข็งแรงอยู่ท่านรู้สถานการณ์น้ำดีท่านเสนอแนวทางแก้ไขซึ่งผมเห็นด้วยครับนั่นคือ1ศปภ.จะต้องแก้ไขในเรื่องของข้อมูลคุณจะต้องมีข้อมูลที่ปึกกว่านี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะได้ข้อมูลนั้นมาคุณต้องขอความร่วมมือจากนักวิชาการนักวิชาการด้านน้ำนักวิชาการทางด้านภูมิศาสตร์นักวิชาการทางด้านอุทกศาสตร์นักวิชาการทางด้านธรณีวิทยา ผู้คนพวกนี้ครับเป็นนักปราชญ์ของประเทศมีอยู่เยอะแยะที่เขามีผลงานวิจัยเกี่ยวกับสภาพน้ำการระบายน้ำถามว่านักการเมืองรู้จริงหรือเปล่านักการเมืองเนี่ย4 ปีมาแล้วก็ไปบางทีโดนรัฐประหารด้วยซ้ำบางทีก็เกิดเหตุยุบสภาขึ้นก่อนหรือไม่บางทีนายกรัฐมนตรีลาออกคณะรัฐมนตรีออกยกคณะก็จะต้องมีการเลือกคณะรัฐมนตรีกันใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุของข้าราชการการเมืองมันไม่น่าจะเกิน4 ปีถูกต้องไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนักการเมืองนะครับไม่ต้องสะเอะลงไปโอ้โหท่านจะต้องทำอย่างงู้นท่านจะต้องทำอย่างนี้ท่านจะต้องทำอย่างนั้นท่านคลุกอยู่กับแผนที่มากี่ปีเกิดมาท่านคลุกอยู่กับแผนที่ท่านคลุกอยู่กับน้ำกี่ปีปล่อยให้เรื่องของวิชาการเนี่ยเป็นเรื่องของนักวิชาการเขาส่วนนักการเมืองจะต้องทำยังไง นักการเมืองท่านถืออำนาจอยู่ในมือท่านรู้ทางหนีทีไล่ว่าท่านจะต้องบงการใครท่านจะต้องโทรศัพท์ไปหาใครท่านจะต้องลงพื้นที่ไหนเพื่อจี้ให้เขาทำงานท่านทำหน้าที่เป็นฝ่ายประสานงานไปซะ วิธีการที่ใครหลายคนเสนอมาที่ผมเห็นด้วยรวบรวมมาจาก Twitter รวบรวมมาจาก Facebook ไม่ว่าจะเป็นการตั้งสอพ.ประจำแต่ละอำเภอหรือว่าแต่ละตำบลเพื่อแจ้งข้อมูลแก่ประชาชนรวมถึงประสานงานขอความช่วยเหลือมาที่ศูนย์ใหญ่นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเรื่องใหญ่ที่เราจะมาพูดถึงตอนนี้เกือบ10นาทีแล้วขอให้ทุกคนอดทนฟังครับอดทนฟังใจจดใจจ่อแล้วก็อินไปกับสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมกำลังจะพูดหัวข้อต่อไปคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของศปภ.ปัญหานั้นคืออะไรปัญหานั้นคือการสื่อสารเราจะเห็นว่าที่ผ่านมานั้นศปภ.สื่อสารได้ห่วยแตกมาก ไม่รู้ว่าไปคัดเลือกไอ้โฆษกมาจากไหนคุณวิมหรือว่าอะไรก็ตามผมได้ข่าวว่าคุณวิมเองเนี่ยก่อนที่จะออกมาแถลงก็ต้องรับบรีฟจากคุณณัฐวุฒิใสเกลือจากคุณจาตุรนต์ฉายแสงก่อนซึ่งไม่ทราบว่าเป็นข่าวที่กรองมาแล้วหรือยัง ท่านมีความเป็นตัวเป็นตนในการที่จะรายงานข่าวให้กับประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบหรือเปล่าการสื่อสารของท่านนั้นวกไปวนมาผมได้ยินอยู่2คำอ่ะซึ่งเป็นวลีเด็ดเลยนั่นคือทุกภาคส่วนทุกภาคส่วนจะต้องทำอย่างงู้นทุกภาคส่วนจะต้องทำอย่างนี้ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือเฮ้ยรู้แล้ว ว่าทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันก็คือทุกภาคส่วนมันต้องร่วมมือกันอยู่แล้วคุณไม่ต้องบอกซ้ำและอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าพี่น้องประชาชนเฮ้ยผมไม่ใช่พี่น้องคุณคุณไม่ต้องมาเรียกผมว่าพี่น้องประชาชนได้ไหมอะผมไม่ชอบ คุณเรียกว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนยกมือไหว้กราบกรานนั่งรถตู้นั่งฮอไปในพื้นที่ยกมือว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนายกรัฐมนตรีไปลงพื้นที่ที่สายไหมลงทุนขนาดกรอกกระสอบทรายถึง1ใบด้วยกัน โอ้ย ผมเองในฐานะที่เป็นประชาชนคนโง่ๆคนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมให้มันเปลืองน้ำมันค่าเฮลิคอปเตอร์คุณปู โอ้ยตายแล้วมึนมากอ่ะเรามาดูกันต่อถึงปัญหาของศปภ.นะครับปัญหาของศปภ.อีกอย่างหนึ่งคือการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนอกเหนือจากจะมีโฆษกที่ห่วยมีวิธีการพูดจาที่วกไปวนมาแล้วชาร์ตข้างหลังเห็นไหม ชาร์ตข้างหลังว่าแสดงว่าพื้นที่นี้น้ำท่วมพื้นที่นี้ยังไม่น้ำท่วมเป็นชาร์ตกะโหลกกะลาที่เด็กมัธยมต้นสามารถที่จะเดินไปตามร้านซีล็อกในซอยข้างๆโรงเรียนแล้วซีล็อกขยายไหมทุกคนเห็นได้ แล้วก็เอาปากกาโง่ๆนี่ปากกาโง่โง่จริงๆปากกาเป็นรูปกระต่ายโง่กว่าปากกาของคุณวิมก็เหมือนกันครับเป็นปากกาปัญญาอ่อนด้ามนึงแล้วก็ชี้ไปชี้ไปที่แผนที่ชี้ไปตรงนู้นตรงนี้แล้วก็บอกว่าน้ำจะไหลมาตรงนี้น้ำจะไหลมาตรงนี้ คุณพระ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ทุกคนไม่ได้เรียนภูมิศาสตร์มานะครับทุกคนไม่ทราบหรอกครับว่าแผนที่ที่ท่านชี้อยู่มันอยู่ตรงจุดไหนแล้วแผนที่เนี่ยขอให้มันละเอียดหน่อยได้ไหม ศปภ.คือหน่วยงานภาครัฐมีอำนาจอยู่ในมือไม่มีเงินจ้างคนทำกราฟิกเหรอ ทำกราฟิกให้มันดีๆหน่อยได้ปะว่าตอนนี้เนี่ยมวลน้ำเนี่ยมันมาถึงตรงนี้แล้วทำกราฟิกแบบง่ายๆเอาให้เข้าใจว่าน้ำมันกำลังไหลมาทางนี้น้ำมันกำลังไหลมาทางนี้มันกำลังจะท่วมตรงนี้แล้วมันกำลังจะท่วมตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งวิธีการสื่อสารที่ผมได้ยินได้ฟังแล้วผมงงมากว่ามันคืออะไรปริมาตรน้ำจำนวน 3,900 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้เฮ้ยลูกบาศก์เมตรหนึ่งมันเท่าไหร่ คุณไม่ต้องบอกหรอกว่าน้ำที่มันผ่านประตูระบายน้ำมันมีกี่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคุณบอกเรามาเลยว่ามันจะท่วมหรือเปล่า เราต้องการรู้แค่นั้นเราไม่ต้องการรู้ว่าปริมาตรน้ำมันมหาศาลขนาดไหนเพราะเราเองก็กะไม่ออกที่บ้านไม่มีเครื่องตวงที่บ้านผมไม่มีเครื่องตวงผมเป็นบ้านประชาชนคนโง่ๆธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีเครื่องจะตวงหรอกว่าน้ำขนาดไหนมันเยอะ1ลูกบาศก์เมตรเท่าไหร่แก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยแถลงข่าวให้มันดีกว่านี้ ผมไปดูใน YouTube นะครับมีการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศของประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมเขาทำได้ดีมากเขาทำเป็นโมเดลออกมาเอามาวางปั้งวางปั้งวางปั้งและพอดูปุ๊บเนี่ยเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเลยเพราะว่าประชาชนโง่ๆธรรมดาอย่างผมคนนึงไม่มีปัญญาจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อฟังให้เข้าใจแต่ผมดูปุ๊บเนี่ยทำไมผมเข้าใจการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ นอกเหนือจากนั้นแล้วในช่วงท้ายนี้แป๊บๆไปไปมาๆจะ15นาทีอีกแล้วผมขอเล่าให้ฟังเถอะครับถึงความโง่เง่าของศปภ.อีกอย่างหนึ่งนั่นคือ call center call center ของศปภ.คือ1111กด5วันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปที่อำเภอมหาราชเส้นทางไปของผมด้วยความที่ผมออกสตาร์ทที่รังสิตไปอยุธยาไม่ได้น้ำมันท่วมผมต้องวิ่งไปทางนครปฐมกำแพงแสนออกไปอู่ทองอู่ยาจังหวัดสุพรรณบุรีทะลุเข้าอ่างทองแล้วก็ทะลุเข้าตรงอบต.แห่งหนึ่งจำชื่อไม่ได้ตรงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขากลับผมพยายามจะกลับเส้นที่วิ่งจากสุพรรณเข้ามาตรงไทรน้อยนนทบุรีโทรไปหาศปภ. 1111กด5ศปภ.รับขึ้นมา พอถามปุ๊บ เขาบอกว่าคุณชื่ออะไรคะขอข้อมูลเสร็จปุ๊บขอเบอร์โทรศัพท์กลับ ถ้าสมมุติว่าคนที่เขากำลังจะจมน้ำตายและโทรไปแล้วคุณมาขอข้อมูลเขาเนี่ยคุณจะขอไปทำซากอะไรคุณให้ข้อมูลเขาไปเลยได้เปล่าให้ข้อมูลมาเสร็จปุ๊บบอกว่าวิ่งได้ถนนแห้งดีวิ่งไปก่อนที่จะถึงเลยลาดบัวหลวงปทุมธานีไปนิดนึงเจออพปรอยู่ข้างถนนเดชบุญกดกระจกถามเขาว่าไปได้หรือเปล่าเขาบอกว่าไปไม่ได้เลยต้องวิ่งออกบางเลนแล้วก็มาทะลุออกศาลายาเพื่อวิ่งเข้ามาทางปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ยให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับแล้วต่อจากนั้นผมเองได้มีการโทรไปที่ศปภ.อีกครั้งคือ1111กด5เพื่อที่จะถามทางเขาอีกครั้งหนึ่งเขากลับบอกผมว่า ที่นี่ไม่ใช่ฮอตไลน์ที่คุณจะสอบถามเส้นทางได้ถ้าคุณจะสอบถามเส้นทางกรุณาโทรไปที่1586เบอร์กรมทางหลวงผมเองก็งงอ้าวและอีสายแรกที่ให้ข้อมูลผิดมันให้ข้อมูลมาได้ยังไงแล้วอีสายนี้เนี่ยที่ไม่ให้ข้อมูลเรามันหมายความว่ายังไงคุณจะต้องให้ข้อมูลกับเราให้หมดผมเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยผมกำลังจะขับรถผ่านเส้นทางที่น้ำมันท่วมหรือเปล่าผมไม่ทราบได้ผมต้องการที่จะถามท่านแต่ท่านไม่ให้ข้อมูลผมนอกเหนือจากนั้นพอผมวางโทรศัพท์ผมได้โทรศัพท์ไปที่1586สายด่วนของกรมทางหลวงคุณเชื่อหรือเปล่าว่าผม กดโทรศัพท์จนซิมจะ error กดโทรศัพท์จนซิมบวมแบตบวมจนจะต้องเอาโทรศัพท์โยนทิ้งน้ำ1586ไม่มีใครรับสายผมสักคนทีหลังผมขอสอนในกรมทางหลวงหน่อยนะอธิบดีกรมทางหลวงท่านรับทราบไว้ด้วยว่า call center ถ้าสมมุติว่าโทรไปแล้วมันจะไม่มีใครรับนะกรุณาปิด call center ไปได้เลยเข้าใจป่ะเฮ้ยพูดปุ๊บแล้วอารมณ์ขึ้นมากอ่ะจริงๆแล้วข้อมูลยังเหลืออีกเยอะมากนะครับแต่นี่แหละครับโดยรวมทั้งหมดนี่คือความโง่เง่าความงี่เง่าเต่าถุยของหน่วยงานรัฐบาลที่เราเองนั้นจะต้องฝากความหวังไว้ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง เสียดายจังเลยครับเวลาผ่านมา16กว่านาทีแล้วผมเองมีข้อมูลอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเรื่องน้ำท่วมแต่ผมขอเอาไปเทปหน้าดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูตานะตามีรับลมคมในมาก อ้าวพูดไม่ออกเลย ก่อนที่ผมจะเดินทางไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมผ่านเส้นสุพรรณขากลับผมก็ผ่านสุพรรณบุรี แปลกมากที่สุพรรณบุรีน้ำไม่ท่วมเลย แปลกมาก ที่ทำไมสสการุณเขตดอนเมืองพรรคเพื่อไทย พาพวกไปพังพนังกั้นน้ำ แล้วไม่เห็นมีข่าวต่อไปว่าจะเอาผิดอะไรเขา แปลกมาก ที่หลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของสสบางคนในพรรคบางพรรค น้ำท่วมน้อย มีอะไรหลายอย่างที่เราจะต้องพูดกันครับ ผมขอจบท้ายคลิปนี้ ด้วยภาพภาพหนึ่ง เป็นภาพที่ผมชอบมากตลอด1อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาแท็กกันมาผ่าน Facebook ครับ คำเตือนฉบับที่1ขอให้รัฐบาลชุดนี้ทั้งคณะอยู่ในความสงบ ประชาชนจะปกป้องทรัพย์สมบัติของรัฐและของตัวพวกเราเองโดยเราจะร่วมมือกับ3เหล่าทัพเข้าป้องกันแก้ไขและกู้สถานการณ์เพื่อประชาชนอันเป็นที่รักของรัฐบาลท่าน โปรดฟังอีกกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะเข้าใจ ถ้าฟังไม่เข้าใจกรุณาย้อน playback กลับไปดู คุณนายกถ้าคุณ playback ไม่เป็นคุณก็ไปถามคุณอนุดิษฐ์รัฐมนตรี ICT ให้มา playback ให้คุณดูก็แล้วกัน ขอให้ประชาชนทุกคนรอดพ้นจากอุทกภัยครั้งนี้ไปได้กลับมาเจอกับjudgejuddได้ใหม่ถ้ามีอะไรพูดมากกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรื่องน้ำเราจะเจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ